สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรน,นำกันนะคะอักษรน,นำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันประสมสระเดียวกันแต่ออกเสียงเป็นสองพยางโดยพยางต้นออกเสียงเหมือนมีสระอะผสมอยู่ครึ่งเสียงและพยางหลังออกเสียงตามสระที่ผสมอยู่ค่ะ อักษรน,นำแบ่งได้เป็นสองลักษณะนะคะลักษณะที่1อ่านออกเสียงเป็นพยางเดียวลักษณะที่สองอ่านออกเสียงเป็นสองพยางนั่นเองค่ะเรามาดูอักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นพยางเดียวกันนะคะเมื่อหอนำนำอักษรต่ำเดียวหรือ,ออนำยอจะไม่อ่านออกเสียงพยางหลัง ตามที่เสียงหอนำหรืออนำยอนะคะเรารู้ความหมายของอักษรนำกันแล้วเราจะมาดูคำที่มีหอนำกันนะคะนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะคำที่มีหอนำงอได้แก่คำว่างอหงายและแงนคำที่มีหอนำยอได้แก่คำว่า หญิงใหญ่และหญ้าคำที่มีหอนำนอได้แก่หนีหนูหนักคําที่มีหอนำมอได้แก่หมอหมีหมายคําที่มีหอนำยอได้แก่หยิกหยุดแย่คําที่มีหอนำรอได้แก่หรือ รอ。อหรูหราคำที่มีหอนำลอได้แก่หลานหลับหลงไหลคำที่มีหอนำวอได้แก่หวานหวีและแหวนค่ะอันดับต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างคำที่มีออนำยอนะคะเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะคำที่มีอนนำยอจะมีทั้งหมด สี่คำด้วยกันนักเรียนจำไว้ดีๆนะคะคำที่หนึ่งยาคำที่สองอยู่คำที่สามอย่างและคำที่4อยากค่ะท่องจำไวง้ง่ายๆยาอย,าอยู่อย่างอยากไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันดับต่อไปเราจะมารู้ความหมายอักษรน,นำที่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางกันนะคะพยางแรกจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงพยางหลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ผสมและออกเสียงวรรณยุกตามพยัญชนะตัวแรกมีหลักสังเกตดังนี้ค่ะเรามาดูอักษรน,นำที่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางตัวอย่าง อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวเสียงของพยางค์ที่สองจะเปลี่ยนไปตามอักษรที่เป็นตัวนำเช่นสงงาอ่านว่าสงงาฉลาดอ่านว่าฉลาดขยายอ่านว่าขยายนักเรียนสังเกตนะคะคำที่อยู่ทางซ้ายมือจะไม่ปรากฏหอหีบเลยใช่ไหมคะมันจะปรากฏก็ต่อเมื่อเราเขียนเป็นคำอ่าน ตัวอย่างที่สองอักษรน,นำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่าเดี่ยวเสียงของพยางค์ที่สองจะเปลี่ยนไปตามอักษรที่เป็นตัวนำเช่นตลกอ่านว่าตลกจรวดอ่านว่าจะรวดอร่อยอ่านว่าอร่อยเช่นเดียวกันนะคะนักเรียนสังเกตนะคะเวลาเอามาเขียนคำอ่านจะปรากฏรูปหอหีบนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเรื่องอักษรน,นำไม่ยากเลยใช่ไหมคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่ตอไปสวัสดีค่ะ